สวัสดีครับ วันนี้ก็ ถึงเวลา ล้วงลูกนกอีกหนึ่งคอกนะครับ ซึ่ง คอกนี้ ผมภูมิใจนำเสนอมากเลย เดี๋ยวให้ดูพ่อแม่ ตัวสีขาวเป็นตัวเมียนะครับเป็นแม่ สามสายเลือดหัวขาวเหมาหน้านวล ทายนับชั้นก็ เก้าสิบห้าหัวขาวเหมา แปดเจ็ดจุดห้าหน้านวล นี่นะครับตัวแม่ สามสาย ส่วนตัวพ่อนะครับ ตัวพ่อเป็นห้าสิบหน้านวล อยากนำเสนอมากเลยตัวนี้ ซึ่งห้าสิบหน้านวลชั้นนี้นะครับ ได้มาจาก หน้านวลร้อยนะครับหน้านวลร้อยที่เป็นเผือกป่า นั่นก็หมายถึงว่า ชั้นแรกก็คือหน้านวลร้อยเผือก มาเข้ากับหัวจุก เผือกนะครับ แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาเป็นชั้นห้าสิบ ชุดนี้ชุดความหวังมากเลยครับและตอนนี้ก็มาแล้วนะครับชุดแรก เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ ลูกชุดแรก ขาวตัวดำตัว นี่อุปกรณ์ เอาเลยเรามาล้วงลูกนกกันเลย ชุดนี้ก็ถ้าให้นับสายเลือดหน้านวลก็คงจะไม่ถึง ไม่ถึงชั้นเจ็ดสิบห้าแล้วมั้ง ขาวจั๊วนะครับตัวนี้ ไม่มีตำหนิ ขอขอขอ ขอครับ ว่า ตัวนี้ ดูเหมือนว่าจะมี หน้าหัวสักเส้นสองเส้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คงจะไม่หรอกครับตัวนี้ดำสนิท นี่ ถึงจะเป็นลูกดำนะครับแต่ว่าสายเลือดขาวเต็มตัว เอาไปต่อยอดได้สบาย โอเคนะครับ มาแล้วครับ นี่จะให้ดูตัว ที่เอาออกมาเมื่อสองสามวันก่อนนะครับโตแล้วขนแตกแล้ว นี่นะครับ ขาวใสไร้ตำหนิชุดนี้ก็น่าจะประมาณหกสิบกว่านะครับถ้านับหน้านวลไม่ถึงเจ็ดห้า ไม่ถึงเจ็ดห้าหน้านวลนะครับชุดนี้ นี่ เริ่มโตแล้ว ขนเริ่มแตกแล้ว นี่นะครับ ดูท่าทางน่าจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ แต่ก็ไม่แน่ นี่นะครับ ผมชอบไอ้ตัวขาวนี้มากเลยนะครับชั้นนี้ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ